พี่น้อง นี่เพิ่งอาบน้ำให้เพิ่น งึดหลายลง
รอบฟ้ามันจะอยู่ต้นสุดท้ายแม่นบ่
กะละมังกะละมัง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่พามาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นี่อยากเปรี้ยวเด้นี่ โอ้ยลูกเป็นได้กินแห้ง เนี่ย โอ้ดกหลาย น้ำปลาหวานต้องมาค่ะ พริกน้ำปลาหวานต้องมา ค่ะ โอ้ สูง สีสันเป็นตะหวานแท้เนาะนี่เนาะ สม นั่นเนี่ยพี่น้องจ้า ดกดก มันก็ดกดกหน่อย ดูด เฮ้ยน้ำลายแตก พวกคนนี้ไง น้ำลายแตก โอ้ยพี่น้องจ้ะ สมเขียวสมตา ดกดก ดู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  เป็นลูกใหญ่ๆ เปรี้ยวหลายๆพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ ค่ะค่ะค่ะ แต่ลูกใหญ่ๆ แต่ลูกใหญ่ๆโอ้ยหลุดมือแล้ว ลูกใหญ่คัก อุ้ย มีน้ำด้วย ปากมือแล้วครับ หนึ่งพี่น้อง หลายสุกแล้วก็มี เบิ่งจ้ะสีคือสีน่ากินมาก เบิ่งค่ะดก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 เบิ่งค่ะ มีเยอะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ น้ำปลาหวานเนาะจ้ะ ฮะ ต่อไฟอยู่ พี่น้องจ้าเพิ่นว่าเชื่อมค่ะ เชื่อมแซ่บเพิ่นว่าเชื่อมคือมึงย่มนี่ มึงนี่สิลองเบิง นี่ นี่ พี่น้องจ๋า เพิ่นว่าแช่อิ่มอร่อยนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปแช่กินเพิ่นว่า เฮ็ดแยมก็ได้แต่ว่าต้องเอาเอาเม็ดเพิ่นออกเนาะค่ะเพราะว่าเม็ดเพิ่นขม นี้เนาะ ล้างให้สะอาดก่อน สีสัน สดใส น่ากินมาก แต่ก็เปรี้ยวมาก ไงพ่อแม่พี่น้องจ๋า ล้างให้สะอาด น้ำพริก น้ำปลาหวานมันรอเลยจ้า พริกน้ำปลาหวานมารอเลย ไหนอะ